ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล่านิยายยูริ สถานที่พักใจ ตัวละครน่ารัก และเรื่องราวใจฟู
ลินดาจะรักพี่ได้ยังคะ ตอนที่ห้า โอ้ ไม่ มันต้องไม่ใช่แบบนี้ เสียงสั่น อ้อนวอนขอร้อง มันทำให้ฉันไม่กล้าขยับตัว ไม่แม้แต่จะหายใจ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ ทำไมพี่ซอนถึงมีสภาพนั้น หรืออาจจะเพราะแค่เมามากเฉยๆ แต่ท่าทางเหนื่อยหอบของพี่ซอนมันไม่ปกติ เม็ดเหงื่อผุดออกมาจากโคนผม สายตาหลุกหลิกไม่กล้ามองหน้ากัน มันทำให้ฉันยิ่งเป็นห่วง ยังไม่ทันได้ถามดี ก็โดนล็อกตัวขึ้นคร่อมบนหน้าขา สองขาของฉันสัมผัสเนินเนื้อนุ่มใต้ร่มผ้าอย่างจัง นาทีนี้เหมือนโดนท่อนไม้ทุบตรงท้ายทอย มึนงง สติแทบจะลอยหาย ฉันจิกเบาะที่ใช้รองรับร่างของเราสองคนเอาไว้ ยิ่งพี่ซอนออกแรงขยับ ส่งเสียงครางฮือ ฉันยิ่งลงแรงจิกระบายไปกับเบาะหนังอีกเท่าตัว อาการประหลาดพัดกระพือในช่องท้อง มันหวิววิวทำเอาฉันหายใจไม่ค่อยสะดวก ใบหน้าของพี่ซอนตอนนี้มันช่างดึงดูดเสียเหลือเกิน สายตาเป็นประกายเว้าวอน ริมฝีปากแดงฉ่ำเหมือนเชอรี่สด ยามที่พี่ซอนเกรงตัวแหงนหน้าระบายความอัดอั้นนั้น ยิ่งทำให้ฉันรู้สึกอยากเป็นคนดี ช่วยผ่อนปรนความตึงเครียดตรงนั้นให้ แล้วก็เกือบแล้ว อีกนิดเดียวก็เกือบทำผิดสัญญาที่ตั้งเอาไว้ ถ้าคนด้านบนไม่กรีดร้อง พร้อมทิ้งตัวหลับในอ้อมกอดเสียก่อน ฉันคงกลืนน้ำลายตัวเอง แล้วเสนอตัวเข้าช่วยเหลือพี่ซอนแทน เฮ้ย พี่นะพี่ จะฆ่าฉันหรือไง ฉันส่ายหัวนึกขันกับเหตุการณ์น่าหวาดเสียวเมื่อครู่ คิดว่าจะไม่รอดเสียแล้ว คนที่หลับคอพับคออ่อนบนตัว คงไม่รู้ว่ากำลังทำให้ใครอีกคนเกือบหยุดหายใจ แล้วตัวเองสวยน้อยเสียเมื่อไหร่ล่ะพี่คนนี้น่ะ เวลาปกติก็ขยันมาเอาใจ ขยันแจกยิ้มหวาน ขยันพูดจาขะขา แล้วดูมาเจอตอนเซ็กซี่แบบนี้ แทบตายเลยมิล่ะ มาดูกันว่าพอตื่นแล้วพี่ซอนจะจำเรื่องบนรถได้ไหม แบกคนเมาหลับขึ้นห้องมาได้ก็ว่าเหนื่อยแล้ว ช่วยประคองช่วยเช็ดอ้วกยิ่งเหนื่อยกว่า กลิ่นละมุดเน่าคละคลุ้งไปทั่วห้องน้ำ ไม่เว้นแม้แต่เนื้อตัวฉัน เพราะพี่ซอนดันอั้นไม่อยู่ แล้วปล่อยมันให้พุ่งออกมาบนเสื้อตัวนี้ แม่งเอ้ย โคตรของโคตรทำอะไรไม่ถูกเลย แขนอีกข้างจับประคองคนโงนเงน อีกข้างดึงเสื้อเปื้อนอ้วกไม่ให้แนบกับลำตัว ลำบากแท้ชีวิตฉัน ฉันตัดสินใจจับให้พี่ซอนนั่งหลับไปบนชักโครก แล้วถอดเสื้อตัวเองโยนทิ้งเหลือแต่บรา หันกลับไปช่วยเช็ดหน้า ล้างใบหน้าคนสวยขี้เมาให้รู้สึกดีขึ้น แล้วพาส่งเข้านอน แล้วก็เพราะไม่กล้าถอดเสื้อผ้าของพี่เขาออกด้วย กลัวว่า จะไปเห็นอะไรต่อมีอะไรเข้า รู้ดีว่าถ้าถอดเดรสตัวนี้ออกจะต้องเห็นอะไรบ้าง ชุดชั้นในด้านล่างน่ะ มันยังถูกทิ้งให้นอนนิ่งอยู่หลังรถอยู่เลย ฉะนั้นทำแบบนี้แหละ ปลอดภัยกับเราสองคนที่สุดแล้ว ถ้าถามว่าตัวฉันเองรู้สึกอย่างไรกับพี่ซอน ตอนนี้คงตอบได้แค่ว่าไม่รู้จริงๆ ไม่รู้จริงๆนะ รักหรอ ยังไม่ถึงขั้นนั้นมั้ง ไอ้ความรักนั่นมันต้องรู้สึกอย่างไรล่ะ มันต่างจากความรักที่มีให้พ่อกับแม่ใช่ไหม แล้วถ้าไม่ได้รักแบบพ่อแม่ ไม่ได้รักแบบเพื่อน แล้วมันต้องรักอย่างไรหรอ ลินดาน่ะ ไม่ใช่คนที่ฉลาดไปทุกเรื่องหรอกนะ นอกจากสูตรเกม ก็ไม่น่าจะเก่งอะไรเท่าไหร่เลย แล้วถ้าสมมุตินะสมมุติ ถ้าเกิดว่าเราสองคนรักกันขึ้นมาจริงๆ แล้วมันจะไปได้สักกี่น้ำล่ะ สิบปีเลยนะ ช่องว่างระหว่างวัยของเรา ฉันเป็นนักศึกษาปีแรก อนาคตยังมองไม่เห็นเลยว่าจะไปทางไหน ส่วนพี่ซอนกำลังเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน คนที่เขาอายุเข้าใกล้เลขสาม ส่วนใหญ่ก็น่าจะมุ่งมั่นทำเป้าหมายให้สำเร็จใช่ไหมล่ะ แล้วฉันจะไปช่วยอะไรพี่ซอนได้ นอกจากเป็นตัวถ่วง ให้พี่เขาคอยเป็นห่วง คอยประคบประหงมเหมือนลูกแบบนี้ สู้พี่ซอนเอาเวลาไปคบกับคนที่เพียบพร้อมไม่ดีกว่าหรอ ฉันน่ะ ไม่กล้าคิดไปไกลกว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้หรอกนะ บรรยากาศยามเช้าแสนสดใส กุญแจซอนโกรธตัวเองที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์สวาทที่ปลุกปั่นจากเพื่อนร่วมงาน จนลุกลามทำเรื่องสุดแสนน่าอับอายกับลินดาลงไป ยิ่งน้องทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ยิ่งรู้สึกรับตัวเองไม่ได้ ต่อให้เกิดอาการหื่นกระหายมากขนาดไหน ก็ไม่เคยไปขย่มขาใคร เพื่อสำเร็จความใคร่แบบนี้ เช้านี้ลินดานอนกลิ้งไปกับพื้น นอนเล่นกับเอ็ดเวิร์ด หัวเราะคิกคักเหมือนทุกอย่างมันดำเนินตามปกติในชีวิตประจำวัน มีแต่ใจกุญแจซอนที่เอาแต่ร้อนรุ่ม หาทางออกไม่ได้เลย เลยต้องขับรถมาหาที่พึ่งใจจากเพื่อนสนิทที่ไว้ใจที่สุดคนนี้ กุญแจซอนยังคงทำหน้ายุ่ง คิ้วขมวดอยู่คนเดียวในรถ ไม่ยอมดับเครื่องยนต์แล้วเดินเข้าบ้าน ทั้งๆที่มาถึงได้ครู่ใหญ่แล้ว จนอันนาต้องมาเคาะกระจกเรียก สติถึงได้กลับมาอยู่กับตัว ทำไมหน้าตาแกดูไม่ได้เลยเนี่ย สัญญาก่อนสิ ว่าถ้าเล่าแล้วอันห้ามล้อเรานะ
มันตลกขนาดนั้นเลยหรือไง
อืม ไม่ คือมันน่าอายมากต่างหากเล่าอืมอันสัญญาก่อนสิว่าจะไม่ล้ออ่ะ เค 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 สัญญา เสียงหัวเราะระเบิดดังลั่นบ้าน หลังจากที่กุญแจซอนเล่าเรื่องร้อนฉ่าในคืนก่อนให้ฟัง ยิ่งหัวเราะมากเท่าไหร่ เจ้าตัวก็ยิ่งอายจัดจนหน้าแดงก่ำ ไล่ตบตีเพื่อนตรงหน้าเพื่อให้หยุดล้อกันด้วยเสียงหัวเราะที่แสนระคายหูสักที แค่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ มันก็แย่พอแล้ว ยังจะต้องมาเห็นเพื่อนระเบิดขำตอกย้ำกันอีก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทษโทษไม่ขำแล้วซอนหยุดตีแล้วก่อน
สัญญาแล้วไงว่าจะไม่หัวเราะอ่ะ อันนี้ใส่แย่มาก
ทำไมเฮ้ออดกลั้นขนาดนั้นเลยหรือไง ถึงได้พานไปขย่อมหน้าขาของน้องเขาเข้าอ่ะ
อย่ามาโทษเรานะอัน โทษสองคนนั้นสิที่อุกอาจทำรักกันในห้องน้ำอ่ะ เห็นหน้าบูบี้แบบนี้แล้ว อันนาอยากจะแกล้งต่อเหลือเกิน สภาพกุญแจซอนหัวฟูตอนนี้ไม่หลงเหลือเขาของสาวแสนสวยแสนแซ่บเอาไว้ให้ดูเลย คงจะคิดมากจริงๆนั่นแหละ ก็มันดันทำไปโดยไม่รู้ตัว ถึงแม้จะเอาอาการเมามาอ้างก็ยังดูผิดอยู่ดี เอาเอาเอาโอเคเคเคแล้วจะเอายังไงต่อ ฟังดูน้องเขาก็ไม่เห็นว่าอะไรนี่ ก็พอไม่ว่าไง ถึงต้องดันด้นมาถึงนี่อ่ะ ฉันไม่รู้เลยว่าน้องคิดอะไรอยู่ เอาแต่เล่นกับเจ้าแมวส้มตั้งแต่เช้า ก็ถ้าน้องปกติ แกจะมากังวลอะไรอ่ะ ไม่รู้โว้ย ฉันไม่รู้จะเผชิญหน้ากับน้องยังไงอ่ะ เข้าใจปะ เห็นหน้าน้องทีไร นึกถึงเรื่องบนรถทุกทีเลย โอ้ย ฉันจะทำยังไงดีอ่ะ ถ้าแกจะวุ่นวายใจขนาดนี้นะ ถามน้องไว้เหอะ คุยกันตรงๆจะได้รู้เรื่อง แต่แล้วก็มีเสียงโทรศัพท์ ดังขัดความวุ่นวายที่กำลังหารือกับเพื่อน รูปเจ้าเด็กตัวสูง โชว์หราบนหน้าจอ ไม่ต้องทวงถามก็รู้ว่าใครเป็นคนโทรเข้ามา เจ้าของบ้านอย่างอันนาก็เลยหลีกเดินเข้าครัวไปทำซุปอุ่นๆให้เพื่อนสนิท เห็นบ่นว่าปวดหัวแห้ง เลยเปิดโอกาสให้กุญแจซอนได้คุยกับน้องเขาเป็นการส่วนตัว
ฮัลโหลนี่พี่อยู่ไหน จะไปส่งซ้อมเกมไม่ใช่หรอ
ตายจริงขอโทษที พี่มาเอาเอกสารที่ออฟฟิศค่ะ แก้ผ้าเอาหน้ารอด ออฟฟิศกับผีน่ะสิ นี่มันบ้านเพื่อนต่างหาก แต่นาทีนี้กุญแจซอนหยิบยกอะไรขึ้นมาได้ก็ต้องทำไปก่อน เลี่ยงเพื่อไม่ให้พูดถึงเรื่องคืนนั้น ได้นานเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ขอให้มีเวลาสูดหายใจ เอาออกซิเจนเข้าสมองสักพัก จะได้มีแรงลุยเคลียร์ปมค้างคาใจหลังจากนี้ อ๋อออไม่เป็นไร พี่ทำงานไปเถอะ เดี๋ยวฉันไปเองก็ได้ งั้นเดี๋ยวพี่ไปรับลินกลับบ้านแทนนะคะ โอเค เสร็จเมื่อไหร่จะบอกไปนะ วางสายเสร็จ กุญแจซอนก็นอนราบไปกับโต๊ะ อาการปวดหัวแล่นเข้ามาจนศีรษะแทบจะระเบิด มือข้างหนึ่งลูบท้องแก้อาการปั่นป่วน ทั้งปวดท้อง ทั้งอยากจะอาเจียนออกมาให้มันรู้แล้วรู้รอด ติดตรงที่ของในท้องมันยึกยักไม่ยอมออกมานั่นแหละ เลยไม่โล่งสักที มรสุมรุมเร้าทั้งใจและกาย หาเรื่องให้ตัวเองแท้ๆ กุญแจซอนเอ้ย อันนา วางชามซุปไก่หอมฉุยลงบนโต๊ะ แล้วเขย่าตัวเรียกเพื่อนรัก ให้ลุกออกมาจัดการซุปแก้แฮงก์ชามนี้ให้หมด ได้ซุปร้อนๆ อาการจะได้ดีขึ้น เลิกหน่อย เลิกทำหน้าหมดอะไรตายอยากสักที ระหว่างที่กุญแจซอนตักซุปทาน อันนาก็นำยาแก้ปวด มาพร้อมน้ำ วางไว้ข้างๆ พร้อมย้ำว่าทานเสร็จแล้ว ให้รีบไปนอนพักเอาแรงทันที จะนอนตรงไหนของบ้านก็เลือกเอา